สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับกับทีมงานปริญญาช่างครับ วันนี้สิพา เอฟ ซี ชมผลงานงาน แถวเพลินจิตครับผม ใกล้สิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เป็นสีพ่นรอบห้องทั้งหมดครับ ภาพอาจสั่นเลยครับคนงานถ่ายวิดีโอมาให้ครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นตัวเตี้ยมินิครับผม สีพ่นรอบห้องทั้งหมดครับสีตัวนี้สิเป็นสีเบนจามินมอร์ครับ ผนังตกแต่งรอบห้องครับ สวยงามครับผม มื้ออื่นก็สิเสร็จแล้วครับอยู่นี่ครับส่งงานลูกค้าครับ พร้อมทำความสะอาดครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อาหารเกาหลีอย่างเดียว
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ
ไปเทียบหน้า
สวยงามครับผม ตัวนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าร้านขายรองเท้าครับ จัดให้แบบงามๆครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานปริญญาช่างนะครับทีม งานปริญญาช่างช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ